เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda Accord นะครับ Accord ปี เก้าเก้า ขายกันถูกๆที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นเองเอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนได้สบาย โฉมท้ายสองก้อนครับคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี หกเจ็ด แอร์เย็นด้วยราคา สามหมื่น บาทที่ต่อรองได้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยมีสวยๆถูกๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย คันนี้อยู่สุพรรณบุรีนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย รถติดขับได้ปกติครับก็ขายกันตามสภาพนี่เลยนะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน สามหมื่น บาทต่อรองได้ Accord โฉมท้ายสองก้อนปี เก้าเก้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ